กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุภูสุคนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ่อกับบ่าวต่ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงเนาะพี่น้องครึ้มฟ้าครึ้มฝนกำลังสิเมื่อเฮือนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาซื้อหมักแตงก่อนเนาะ ซื้อหมักแตงมากินพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งสวนหมักแตงกันพี่น้อง สวนหมักแตงเพิ่นเพิ่น ปลูกหลายหลายพี่น้องเอ้ยเพิ่นปลูกไว้ขายเนาะ อ๋อน้องหนงน้องเดือน
สวัสดีลูก
อืม เข้าไปเบิ่งนำกันพี่น้อง โอ้ตู้งามสุดๆเลยพี่น้อง โอ้ มาจริงๆหรือนี่ อ๋อโทษพี่น้องเอ้ย เพิ่นปลูกแบบอาชีพเลยเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ เพิ่นปลูกไว้ขายเนาะกำลังเป็นหมากพี่น้อง แตงกวาเนาะ
ว่าแม่บ้าน
ป้าโต
ชื่อหาง มันก็ได้เก็บมือนี่อำ อืมก็ถ่ายรูปนั่นน่ะ
อืม
ขอบใจ
เอาอีกถุงหนึ่ง
เอาทงยางเขียงหก
อืม
มีเงินทอน
ป้าโตได้ถุงยางใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยโอ้ ถุงหนึ่ง ยี่สิบบาทเนาะ
แม่น
สองถุงก็
เพิ่นบอกว่ามีตีนปลูกเลย
สี่สิบบาทพี่น้อง ป้าโตพี่น้องเอ้ยหมากดกดกดก
เก็บมันนี่แล้วอ่ะ
ดกแหงพี่น้อง หมากหลายอีหลี โอ้ หมากมันลีทางในพวก
เหตุการณ์คงเดียว
ปอ ติโต หลายแห้งพี่น้องเอ้ย นี่ หมากมันพี่น้อง
ถ้าก็เป็น
โอ้อัน
ถ้าก็เริ่มเก็บมือนี่
อันนี้คือเก็บรอบแรกเนาะ
ในอัน ป้องแทนที่ถ้าคอยปลูกนี่
โอ้แนวพันธุ์เพิ่นซื้อมาพี่น้องเอ้ย
เบิดในสามป้องโอ้
แนวพันธุ์เพิ่นซื้อมาอยู่ อัน ป๋องละห้าร้อยบาทเนาะ
เออแบบว่าซื้ออันซื้อน้ำเขาอันเขาสั่งมาจากไทยในตลาดนี่
โอ้นี่พี่น้องหมาก
ป้องทำป้องต่างป้องแสนสี่แสนห้าได้
งามพี่น้องเอ้ย อืม
ในมันขโมยเขาใส่ซ้ำเด็ดจะ ออกรถ
เบิ่งน้ำกันพี่น้อง ป๊อดโตแตงกวางามพี่น้องเอ้ยใหม่ๆสดๆจากต้นเนาะ เพิ่นปลูกแบบเป็น อาชีพเลยเลยพี่น้องเอ้ยยาวเหยียดสุดปูนผู้พี่น้อง
พระธาตุนั่นแน่นะ
โดยโดย
พระธาตุนี้เอา
อืม
เอาอีกองหนึ่ง
<laughs> ผู้ ป๊อดเธอเพิ่นเก็บมาบึดเดียว
อย่าส่งเด้อ ไปหายขายส่งเขาก็เห็ดแต่ครึ่งเดียวเด้อ
บึดเดียวเลยพี่น้องเอ้ย ใครอยากซื้อก็มาซื้อมาหาน้ำเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย
แค่ลงเพชรแล้วมัน
อยู่ อยู่บ้าน
น่าจะ
เออ อยู่ทางไปบ้านตะแล้วเนาะ ทางไปบ้านตะแล้วทางแหวเขามาหนองลาด บ้านแก่งกอกเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตนี่แหละพี่น้องเอ้ย ป๊อดโตหมากหลายอีหลีหรอพี่น้อง ดกแหง อืม ทางนี้คือว่าเพิ่นฮักก็เริ่มปลูกใหม่พี่น้อง
ใส่เต็มใส่เต็ม ค่อยอัน
อืม
ให้ท้ายอยู่กับถึงเดียวเอา อ้าว
เพิ่นฮักก็ปลูกใหม่เนาะทางนี้เนาะ อ่าโต
ได้เด้อ
ถือว่าได้ ไอ้สามพันกีบพี่น้องหมดนี่ อุ้ยหลายคัก
คนที่ต้องทำ
อืม
ราคาน้ำหนักนะ <laughs> ขาดของคนต่าง
ป้าเธอผลกับสิมาเลยพี่น้องเอ้ย
มาตะวันเข่านะ
มาอืมเลาะเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
ชูงนะตาย ไทยในห้ำขี่รถจักรนะ
ฮะ
เบอร์ไทยไทย
เท่าเท่าแม่แล้วก็ เอออุ้ยพวกอุ้ยแล้วก็ระบาวมา สอยกัน
เออ โอ้
ป้าติโตหมากงามอิลีอลอพี่น้องเอ้ย
คือได้ตายสภาพ สภาพคือได้ตาย
อืม
เอื้อยพอได้ซื้อเลยน้ำมูกน้ำมันห้ำขวัดเขียดป้องห้นึ่งสี่ร้อยบาทซื้อนี่
โอ เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดสำหรับแบบว่าอาชีพเลยเนาะ
อาชีพ
ปลูกขายตลอดปีตลอดแล้งพี่น้องเอ้ย
เลี้ยงขายครอบครัว
อืม
นี่เอามา
ป้าโต
บริมีทงยางตื่มให้
โห อุ้ยเพิ่นเติมให้อีกพี่น้องเอ้ย
ยำไปน้ำ ยำไปน้ำทาง
อืม
ยำไปน้ำทางเอาไป
ป้าโตขอบมกขอบใจหลายๆบาทนี่
ตื่มตื่มไปทงอีกเด้อ
เออโดยโดย ป้าที่โตพี่น้อง เลาะเบิ่งสวนเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นหากระปลูกใหม่พี่น้องเพิ่นเติมให้อีก อันนี้สวนหมักแตงก่อนเนาะ โพดโพพี่น้องเอ้ย อันนี้ อันนี้อันนี้จังว่า ปลูกขายอาชีพของแท้พี่น้องแหนเบิ่งพี่น้อง หมากแต่เงา สุดปลายเลยพี่น้องโอ้ เต็มอาญะพี่น้อง สุดยอดสุดยอดพี่น้อง บัดนี้ก็สิได้ บัดนี้ก็สิได้พากันเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ย เลาะเมื่อก่อนบัดนี้อ้าโตพาฝนก็สิมาแล้วพี่น้อง งามคักอลีหมักแตงกะ โอ้ มันแก้วก็มีพี่น้อง อ้าโตพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กับผ้าฝนก็กำลังมาพี่น้อง โอ้เพิ่นเกา เกียมหวานก้าหวานมุ่งพี่น้องเอ้ย สิได้พากันเมื่อก่อนพี่น้องบ้านนี้ ทีมงานเฮาก็เต็มรถอาญะเลย โอ้ มาโต ได้กินหมักแตงอีก
แตง
มาโต
พี่น้อง
นี่เฮาก็ได้นี่ของของแถม
แตงพี่น้อง
ของแถมแตงกวางามพี่น้องเอ้ย ไปเมื่อก่อนบัดนี้ มาโตพี่น้องเอ้ยถนนหนทางกับเป็นขุมเป็นบ่อ อุ้ย อันตรายพี่น้องเอ้ยฝนตก ฝนลิ้นแหละก็มีเป็นขุมเป็นบ่อหนทางอะไร ไปมากันยากพี่น้องเอ้ย โตพี่น้องตอนนี้ท้องฟ้ากำดำมืดดำเขียวมาแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนสิตกห้ำแล้วพี่น้อง ตอนนี้สิขึ้นใส่ทาง ลาดยางเนาะ เฮามาทางใหม่เลยพี่น้องมานี่ บืนตะพังพี่น้อง นี่ตอนนี้ขึ้นมาฮอดตะพังแล้วพี่น้อง
ทานดีไหมพี่น้องเอ้ย
อุ้ย เจี๊ยบพี่น้อง โอ้ โหเด็กๆอะ กำลังจะพากันเมื่อพี่น้องเอ้ย อืม พานกินหมักแตงอย่างใหญ่เลยพี่น้อง
นี่แหละของกินปลาลูกเลย
ถนนหนทางก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้คือหนทางไปเมืองชนบุรีเนาะพี่น้องทางไปบ้านตะแหลวเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะ สิเข้า ต่อใส่ เมืองชนบุรีพี่น้อง แต่ว่าเฮากลับมาทางแก้งเกาะคือเก่าพี่น้องเพราะว่าเฮา มาแต่ไห่แต่นาพี่น้องไห่นาตะกร้าก็มาทางนี้เนาะ ขี่รถไถพี่น้อง ซูเปอร์รถไถกับพอน้องเดือนคือเก่าพี่น้องเอ้ย <laughs>
พี่น้องเพิ่นเอิ้นรถไถได้เพิ่นเอิ้นรถอีแตน รถไถได้รถใหญ่
พี่น้องเอ้ย ถนนหนทางก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ถ้าเรากลับมาทางหลังนี่ก็สิเป็นเมืองชนบุรีแหละเราไปทางนี้ก็สิเข้าสู่บ้านแก้งกอกเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตคือเก่าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังเดินทางกลับเนาะหลังจากมาแต่หั่นไม้หั่นหยังให้เอ้ยกุ้ยเพิ่นสิเป็นหลังคาเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ อันลงคลิปปานใดพี่น้องเอ้ยจังไดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากเบิ่งฝากชมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายหน่อยเด้อพี่น้อง ตอนนี้คือว่า กำลังกลับพี่น้อง ฝนก็คือสิตกห่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ฟ้าฝนตกดีแล้วพี่น้องเอ้ยฮอดฤดูกาลแล้วพี่น้องตอนนี้ก็สิเข้าสู่ฤดูกาลนาปีนาปัง นาปังคือว่าจบไปแล้วเนาะพี่น้อง เข้าสู่นาปีบัดนี้ครับ อ๋อเถอะพี่น้องฝนตกพี่น้องเอ้ย น้ำเซขึ้นหลายเติบ โอ้น้ำเซขึ้นพี่น้องเอ้ย น้ำเซจะพรขึ้นพี่น้อง นี่ก็กำลังเดินทางเมื่อพี่น้องเอ้ย หากาฮ้อนบ้านโนนวิไลวันพี่น้องเอ้ย บ้านโนนวิไลวันเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะ
โอ้ได้ได้ล่ะ
ตอนนี้ก็เข้าสู่ กกตาลเรียนพี่น้อง ถนนต้นตาลเนาะ สองริมฝั่งทางก็จะเป็นนา นาแซงนาปังพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะ อ๋อโต้ท้องฟ้าดำก่ำพี่น้องเอ้ย โอ้ ถนนต้นตาลนะพี่น้องตัวนี้ บ้านบ่าวต่ายมีถนนต้นตาลอีกเลยพี่น้อง อืม ต้นตาลหลายหลายพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาขี่รถไถเลาะเนาะ <laughs> มาขี่รถไถเลาะลมเย็นๆพี่น้องเอ้ย
พาไปเที่ยว ชมธรรมชาติ
อันนี้ก็จะเป็นนาไปนาปังพี่น้องนาปังนาแซงเนาะ สำหรับสวนหมักแตงเขาก็บ่ได้รีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคักซ้ำพี่น้องเอ้ยแต่ไหนกับข้าวเนาะพี่น้องฟ้าฝนก็สิมาแหละพี่น้องเอ้ย ก็เลยฟ้าวเมื่อพี่น้องย่านฝนตกห่ำเนาะ อ่ามีโอกาสมื้อหน้ามื้อในพุ่นแหละพี่น้องจึงสิได้ รีวิวให้พ่อแม่พี่น้องแล้วก็สิสัมภาษณ์ในเจ้าของสวนเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นปลูกแนวใดเนาะ พันธุ์แบบใดแบบใด ว่าเพิ่นปลูกเป็นอาชีพทุกปีทุกปีพี่น้องเอ้ยบ่ว่ายามแล้งยามฝนเนาะ แต่เราก็บ่ฮู้ว่าเออลักษณะแบบว่าเพิ่นปลูกเพิ่นปลูกแบบใด แล้วก็พื้นดินแบบใดที่ว่า มันสิงามสิหยังเนาะพี่ทางนี้เพิ่นก็ปลูกคือกันพี่น้อง เพิ่นล้อมรั้วไว้อยู่พี่น้องเอ้ย เราก็บ่ฮู้ว่าวิธีปลูกวิธีหยังของเพิ่นเพิ่นปลูกแบบใดเนาะ จั่งใดก็มื้อหน้ามื้อในคันมีโอกาสเราก็สิได้รีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิสัมภาษณ์เจ้าของสวนเพิ่นเลยว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดเพิ่นปลูกวิธีแบบใดเนาะ ตัวนี้เพิ่นก็ขายกันเนาะ เพิ่นปลูก ถนนต้นตาลพี่น้องเอ้ย อันนี้คือบ่อนวัดแทกน้ำเซเนาะพี่น้องเนาะ พูนอันนั้นก็คือหอคอยบ่อนเบิ่งเรือสว่างพี่น้องเอ้ยมองเบิ่งเพิ่นแข่งเรือยาวเนาะ โอ้ บ่อนตัดสินพี่น้องเอ้ย อ่าตัวน้ำเซขึ้นนั่นน่ะพี่น้อง อันน่ะสิเป็นวัด วัดใหญ่เนาะพี่น้อง วัดใหญ่เมือง
ตัวน้อยก็ตลอดว่าอ่า
บ้านแก้งก่อ เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นทุ่งนาพี่น้องเอ้ย ทุ่งนาแซงนาปังเนาะ ไอ้ทุ่งนา ธรรมชาติรอบๆ ถนนหนทางพี่น้องเอ้ย นี่บัดนี้ก็มาฮอดขัวเซแล้วพี่น้องเอ้ย มาฮอดขัวเซแล้วเนาะ อันนี้คือว่าขัวเซ จำพรเฮานี่แหละพี่น้อง ว้าเติบพี่น้องเอ้ยแม่น้ำเซขึ้นหลายเติบพี่น้องเอ้ย น้ำเซขึ้นหลายพี่น้อง ฝนตกน้ำมากเนาะ เข้าสู่บ้านแก้งกอกแล้วพี่น้องเอ้ยฮอดแก้งฮอดบ้านแก้งกอกเหนือเนาะ คุ้มสะพานหลวงพี่น้องเอ้ยตัวนี้ เป็นห้านขายอะไหล่ขายหยังพี่น้องเอ้ยเครื่องอุปกรณ์ก่อสร้าง นี่ก็เข้าสู่ตัวเมืองแล้วพี่น้องเอ้ย บ้านหลังงามพี่น้องเอ้ย อันที่เป็นห้านขายอะไหล่ที่ว่าบ่าวต่ายมาซื้อเครื่อง บ้านประต่างประตูอะไรพี่น้อง นี่พี่น้อง อากะฮอดแคนกอกพี่น้องเอ้ย แคนกอกใหญ่พี่น้อง อันนี้คือทางไปตลาดพี่น้องจะไหนก็ฮอดตลาดเนาะ นี่เป็นโรงเรียนพี่น้อง โรงเรียนบ้านแก่กอกเหนือเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้อง นี่คือโรงเรียนบ้านแก่กอกเหนือพี่น้องเอ้ย โรงเรียนประถมแก้งกอกเหนือเนาะ อันนี้ก็สิเป็นตลาดแก้งกอกพี่น้อง ฮอดตลาดผ่านตลาดแล้วก็สิฮอดเฮือนเฮาเนาะ เฮือนฮอดซานแล้วพี่น้องเอ้ย เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรเนาะพี่น้อง เอาสิได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายเด้อพี่น้องพบกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง อ๋อตัวพี่น้องเอ้ย ได้ทั้งหมักแตงแล้วก็หมักน้ำพี่น้องเอ้ย หน่อไม้พร้อมเนาะอืม ผู้อ๋อโธ่พี่น้องเอ้ยลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ